สวัสดีค่ะ นั่งลง วันนี้ก็จะเป็นต่อเนื่องมาจากคาบที่แล้วนะคะคาบที่แล้วเราก็ได้ทำการ ม้วนผ้าพิมพ์ลายผ้าเรียบร้อยแล้ว แกะผ้าออกมาเรียบร้อยแล้ว เห็นลายตัวเองไว้คร่าวๆแล้ว ตากเรียบร้อยแล้วเนาะทีนี้คาบก่อนเราใช้ใบไม้อะไรบ้างนะ
ใบสัก
ใบสักใบสักเลือด
ใบสบู่เลือด ใบยูคา
ใบดอกปีบใบยูคา อะไรอีกดาวเรืองอ่าเราใช้
ใบดาวเรือง
บางกลุ่มใช้มีกลุ่มไหนที่ไม่ได้ใช้ทุกชนิดมีไหม
นี่
อ่ามีเราใช้ไม่ทุกชนิดเหมือนกัน แต่ทีนี้ตอนที่แกะผ้าออกมาสังเกตไหมว่า มันมีอะไรที่ไม่เหมือนกันบ้าง อย่างเช่นใบสบู่เลือดสีเหมือนกันทุกใบไหมใบสักสีเหมือนกันทุกใบไหม
ไม่
สีไม่เหมือนกันทุกใบ มีข้อผิดพลาดในงานตัวเองไหม
มี
มี รู้ข้อบกพร่องไหมว่าตรงนี้เกิดจากอะไร ตรงนี้เกิดจากอะไร รู้ข้อบกพร่อง ทีนี้วันนี้เราจะให้นักเรียนทุกกลุ่มนะคะ รับผ้าของตัวเองไป รับผ้าของตัวเองไป แล้วก็เอาผ้าผืนเนี้ย เอาผ้าที่รับไปเนี่ยออกมานำเสนอมา present ลวดลายให้เพื่อนฟัง
ใบไม้ทับกัน
ต้องมีหนึ่งเอ
มีใบไม้ที่ใช้ก็คือใบสักและใบสบู่เลือด และดอกดอกดาวเรือง
และอีกอย่างหนึ่งนะครับ เรา
ประโยชน์ของผ้าผืนนี้
พันพันทั่วใบไม้
สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราก็จะมาขอนำเสนองาน Eco Print ที่พวกเราได้ทำนะคะ การทำ Eco Print ครั้งนี้ก็ทำให้พวกเราได้ทำงานเป็นกลุ่มและได้แบ่งส่วนกันนะคะ ว่าใครจะทำส่วนไหนทำอะไร และก็เกิดความสนุกที่ได้ทำงาน Eco Print ครั้งนี้ด้วยนะคะ สิ่งพวกสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดในงาน Eco Print ครั้งนี้นะคะ คือพวกเราได้แบ่งส่วนกัน ส่วนกันทำว่าใครจะทำส่วนไหนทำตรงไหนนะคะ สิ่งที่ควร ปรับปรุงแก้ไขในงาน Eco Print ครั้งนี้นะคะ คือการม้วนก้านและก็ม้วนผ้านะคะ พวกเราได้ม้วนก้านใบไม้ไม่แน่นะคะทำให้สีของใบไม้รั่วออกมาบนผ้านะคะ และการม้วนผ้านะคะทำให้ ใบลายใบไม้มันขาดขาดหายหายนะคะทำให้ใบไม้ ของเราไม่สมบูรณ์ค่ะ สิ่งที่ยากที่สุดในการทำ Eco Print ครั้งนี้นะคะ คือการม้วนผ้าค่ะ เพราะว่าเราพวกเราต้องระมัดระวังไม่ให้ ลายขยับเขยื้อนและก็ ผ้ายับด้วยนะคะ แรงบันดาลใจ แรงบันดาลใจพวกเรามาจากดอกทานตะวันค่ะ พวกเราได้ทำดอกทานตะวันนะคะ นี่ค่ะ ทำ ทำหลายดอกเลยนะคะ พวกเราได้นำดอกดาวเรืองมาทำเป็นใบของดอกทานตะวัน แล้วก็เกสรพวกเราก็ได้นำใบสักมาทำเป็นเกสรนะคะ ครั้งนี้พวกเราได้ทำ พวกเราได้นำใบสบู่เลือด ใบสัก ใบดอกปีบ แล้วก็ดอกดาวเรืองนะคะ มาทำงานใน มาทำในผลงานชิ้นนี้นะคะ และงาน Eco Print ชิ้นนี้นะคะ ก็สามารถทำเป็นหลายอย่างนะคะ ทำเป็นเสื้อ ทำเป็นรองเท้า ทำเป็นถุงเท้า แล้วก็ทำเป็นกิฟต์นะคะ กลุ่มพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ
จากที่เพื่อนออกมานำเสนอทั้งหมดสี่กลุ่มแล้วหน้าห้องลวดลายแต่ละผืนเหมือนกันไหม
ไม่
ไม่ ไม่เหมือนกันใบไม้แต่ละแต่ละใบก็สีไม่เหมือนกันอีกเราสามารถทำแบบเดิมวางแบบเดิมแล้วให้ออกมาเหมือนเดิมได้ไหมคะ
ไม่ได้
ไม่ได้แสดงว่า Eco Print นี้มีเอกลักษณ์อย่างเดียวคือมีหนึ่งเดียวผืนเดียวทำได้ครั้งเดียวใช่ไหม
ใช่
ใช่ทีนี้เราแต่ละกลุ่มมีการบอกว่ามีการเพิ่มมูลค่าได้ด้วยจริงค่ะผ้าผืนนี้ถ้าสมมุติว่าราคาขายอาจจะอยู่ที่ประมาณคือปกติเขาจะขาย Eco Print ที่เป็นผืนขนาดนี้นะคะเขาจะขายกันอยู่ที่เริ่มต้นที่สี่ร้อยที่เราทำเอ
ถึงกับ
เข็มกลัดอะค่ะเราทำเข็มกลัดเราใช้แค่สองใบเนี้ยค่ะเราใช้แค่สองใบเนี้ยรวมอยู่ที่ประมาณห้าบาทรวมกับผ้าของเราแล้วเราไปขายตรงเนี้ยถ้าสมมติเราขายเก้าสิบเก้าบาทนับดูพื้นที่แค่นี้ขายเก้าสิบเก้าบาทลองตัดดูผ้าผืนนี้ อาจจะได้เยอะกว่าห้าอันแสดงว่าผ้าผืนนี้ได้ห้าร้อยใช่ไหมอย่างต่ำเลยห้าร้อยเนี่ยได้เข็มกลัด บางกลุ่มเอ้าทำไมสีบางกลุ่มจืดทำไมสีบางกลุ่มมันเข้มทั้งๆที่สารตัวเดียวกัน ใช้เวลานึ่งพร้อมกันใบไม้มาจากแหล่งเดียวกัน ตรงไหนเราผิดพลาดตรงไหน
มันไม่
อ่าเราม้วนผ้าไม่แน่นสีมันจืดหนึ่งม้วนผ้าไม่แน่นหรือสอง อันที่สองที่สีซึมเยอะมีไหมกลุ่มไหนสีใบไม้ซึมเยอะสีขอบ มีไหมคะสีขอบซึมขอบแบบนี้ซึม ไม่เห็นเป็นขอบเลยค่ะครูมีไหมคะ สีมันซึมไม่เห็นเป็นขอบเลยแต่กลุ่มนี้เห็นเป็นขอบชัดเจนเห็นเป็นลายดอกชัดเจนนะคะเนื่องจากว่าตอนที่เราผสมสารอาจจะใส่น้ำส้มสายชูเอ้ยไม่ใช่อาจจะใส่สารส้มเยอะเกินไปขอบมันก็เลยไม่เก็บขอบขอบมันก็เลยหายแต่ตรงนี้คงขอบไว้ ได้ มี แอล ที ด้วย มีสองสีค่ะ ตัวนี้เป็นสีเหลืองอ่ะ ตัวนี้เป็นสีม่วง ซึ่งเป็นใบสักเหมือนกัน ทำไมสีออกมาไม่เหมือนกัน อ่ะใบแก่ใบอ่อน ตัวนี้แสดงว่าใบอะไรคะ ใบอ่อน ตัวนี้ใบแก่ อันนี้ก็คือเป็นเทคนิคไว้เลือกใบสักในครั้งต่อไปเนาะ สมมติว่าเราอยากเล่นโทนนี้ เราก็สามารถเลือกใบที่แก่หน่อย แก่หน่อยก็คือใบที่มีสีม่วงน้อยในตัวใบนั่นเอง ใครมีข้อสงสัยอะไรไหม ในการทำครั้งถัดไปเพื่อที่จะพัฒนาฝีมือตัวเองขึ้นมา
เราเรามีสูตรอื่นไหมครับที่จะทำให้สีมันชัดกว่านี้หรือว่า
หรือว่าเห็นลายที่เป็นเส้นมากกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
อ่าตัวนี้เพราะว่าตัวนี้มันเห็นเส้นไม่ชัดใช่ไหมคะ ก็ถ้าอยากให้มีมิติมากขึ้น เราสามารถเพิ่มสนิมเข้าไปได้ เราสามารถเพิ่มสารที่เป็นสนิมเข้าไปได้ค่ะ เราก็จะมีมิติมากขึ้น ตัวนี้ก็จะมีสีเข้มมากขึ้น อย่างเช่นใบยูคาก็จะกลายเป็นสีเขียว ถ้าใส่สนิมเยอะเกินไปใบยูคาก็จะเป็นสีเทา ถ้าอยากได้แนว dark ๆก็ใส่สนิมเยอะเข้าไปหน่อย เอาไว้คาบหน้าเดี๋ยวจะมีส่วนผสมเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวคาบนี้ก็ พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณ